เขาบีบอะไรไว้
พูดสิพูด
เขาบีบอะไรไว้อย่าไม่ใช่แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะเขาบีบอะไรไว้เขาบีบอะไรไว้บ้าง เขาบีบว่าเขาบีบมึงฟังมึงฟังบีบเมื่อกี้ไหมมึงฟังบีบเมื่อกี้ไหมพี่เร็วขอสคริปต์ครับ
ครับผมเชิญครับ งงเลย
หลังจากจบ trailer กล้องตัดหน้าเข้าโอมณนนท์แสดงซีนใน trailer
อ๋อตอนนี้เลยเหรอ
มึงฟังบีบไหมมึงฟังบีบไหม
อ่ะห้าสี่สามสอง action
คนอย่างมึงอะนะ จีบง่ายจะตาย
อย่าดีแต่ปาก ทำจริงให้ได้ก่อน ค่อยมาพูด
งั้นใครรู้สึกก่อนแพ้
งั้นมาแข่งกัน
ซีนนี้เนี่ยนะ
อ่ะผมว่าพอเถอะอ่ะสวัสดีครับทุกค
สวัสดีครับ
น และขอต้อนรับเข้าสู่การไลฟ์นะครับแค่เพื่อนครับเพื่อนนะครับ Bad Buddy Series นั่นเองนะและตอนนี้เราอยู่กับนักแสดงทั้งสี่คนนะครับผมณนนท์โอมนะครับน้องเลิฟแล้วก็น้องเมล คือเราตั้งใจนะครับที่จะเปิดไลฟ์นี้นะครับด้วยความสดชื่นและเอ่อด้วยความที่จะมีซีนในซีรีส์มาเปิดสักนิดนึงนะครับแต่ว่าบังเอิญครับมีคนงง
ใช่
<laughs> ถามโอมเลยโอมงงอะไร
ไม่ผมอะนึกว่าก็เปิดสวัสดีปกติ
อืม อ่า
แล้วทีเนี้ยก็ไม่มีใครสวัสดีผมก็เลยตบมือแล้วสักพักน้องๆก็ถามเขาบีบอะไรผมนึกไม่ออกคือคือคืออ่ะให้เล่นซีนอะผมรู้แต่ผมนึกว่าจะแบบเดี๋ยวพี่ส่งให้เล่นว่าอ๋อเดี๋ยวเล่นให้หน่อย
ครับ อ่า เออ อ๋อไม่ ไม่รู้ว่าต้องเล่นตอนเปิด่
ใช
อ่ะไม่ถามโอมถามทุกคนทุกคนรู้ไหมครับว่าต้องเล่นด้วยการเปิดเป็นซีน
รู้
รู้นี่คนเขาไม่เล่นเขายังรู้เลย
ไม่ไม่กูถึงถามไงมึงฟังบีบไหม
ขอโทษครับขอโทษขอโทษแทนทุกคน
นะครับอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเปิดไปแล้วนะครับทักทายทุกคนเลยนะครับที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับเอาล่ะซีรีส์เรื่องนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่แฟนๆหลายๆคนนะครับตาตั้ง ตั้งตา
เฮ้ย
ไม่มีใครตั้งใจแก้ตัวได้
ได้ได้พี่ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษผมรับไม่ทันผมรับไม่ทันผมขอโทษ
พวกคุณมัวสนใจกันเองไงคุณไม่สนใจผมไงผมเลยต้องช็อตให้
ผมขอโทษ ไม่ไม่คือคือตอนเนี้ย เพื่อนผมอะเสียขวัญอยู่เพื่อนผม
อ๋อ
เสียการอยู่
เสียขวัญอยู่ผมเรียกขวัญอยู่
อ๋อโอเค
ผมเรียกขวัญอยู่
อ่ะงั้นเอาใหม่
เอาใหม่
ซีรีส์เรื่องนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับตาตั้ง
เฮ้ย
ตั้งตา
เฮ้ย
ลอยคอ
เฮ้ย
รอคอย พอละพอละนะอ่ะแฟนๆเนี่ยเรียกว่ารอคอยนะครับอยากจะดูกันเหลือเกินนะฮะแค่เพื่อนครับเพื่อนนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่โอ้มีกระแสตั้งแต่ปล่อย trailer กันมาเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวเหล่านักแสดงกันก่อนละกันนะครับเชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่เขาไปทัวร์สื่อกันมาก็น่าจะได้แนะนำกันไปหลายรอบมาไลฟ์อันนี้เราขอแนะนำแบบไม่ธรรมดาเพราะคุณเคยรับน้องกันใช่ไหมอ่าน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรน้องชื่อเลโอ
ครับผม น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ
เลโอ
ชอบทำท่า
แบบนี้แบบนี้ เอออย่างนี้เป็นต้นอ่ะเชิญทำกันทีละคนเลยครับ
ได้ครับใครก่อนผู้หญิงก่อนไหม
อ่ะ
จากน้องโอมเลยค่ะ
Lady
อะไรนะ
เริ่มจากน้องโอมเลยค่ะ
Lady
อันนั้นอ่ะเอาเอาคุณก่อนแล้วกัน
ผมไปก่อนเลย
อ่ะเรียงไปอย่างนี้เลย
ได้ครับ
ห้าหกเจ็ดแปดน้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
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 น้องชื่ออมน้องชื่อ
น้องชื่อโอม
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้โอ
อย่างนี้อย่างนี้โอเค้
ย เอวดีซะด้วยเอวดีซะด้วยอ่าอ่ะคุณต้องอย่าน้อยหน้ากว่าเขานะเขาโยกมาเลยนะ พร้อมไหม
พร้อมไหมครับ
คิดท่าอยู่
อ่าอ่ะท่าอะไรก็ได้
รู้สึกว่ามันมันมันคนคาดหวัง
อ่า
รู้สึกว่ามีการคาดหวังกันเกิดขึ้น
พี่ก็คาดหวังน้องรักของพี่ <laughs> มาห้าสี่สามสอง
น้อง
ชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
นนท์
น้องชื่อ
นนท์
ชอบทำท่า ชอบทำท่า
อย่างนี้
อ่าแหม
มาหล่อมาหล่อ
นะ ดูเจมส์บอลมากไปกูว่า เพิ่งดูด้วยใช่ไหม
ไม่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 ทำท่าแบบแหวนออกมานี่ก็ในนี้แล้วนะ
อันนั้นคนละเรื่อง
อ่าคนละเรื่อง
นะครับอ่ะ
อ่ะ
สุภาพสตรีทั้งสองท่านนะครับ
กล้องนะครับจับตาดูผู้หญิงคนนี้ไว้นะครับ เป็นความสดใส
ครับผมอ่ะหนึ่งสองสามน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ
เลิฟ
น้องชื่อ ชอบทำท่า ชอบทำท่า เออ อันนี้เนี่ยคือน้อยแต่มาก เออ อันนี้มากแต่น้อย <laughs> นะครับอ่ะน้องเลิฟไปแล้ว เชิญครับ
ป่ะหนึ่งสองสาม
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
น้องชื่อ
มิว
น้องชื่อ
มิว
ชอบทำท่า เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ได้ได้ได้อันนี้ได้อ่าโอเค
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่น